โอ้
ไปไปพวกเราไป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 
อะไรกันเนี่ยโอ้โห พี่กายาแม่ ไปบ้านคุณยายแค่2 วันเอาอะไรไปเยอะขนาดนี้อะลูกโอ้โหนี่หนูได้เชื้อใครมาคะเนี่ย
<laughs> ขอโทษนะคะพ่อที่เชื้อแม่มันแรงไปนิดหนึ่งคุณแม่ว่าเราเอาของออกบ้างดีไหมอะคะ
อ๋อ
ไม่ได้
เอาไหมเก็บบางอย่าง
ค่ะ เพราะว่าของมันก็สำคัญหมดเลยนี่ ทั้งโทรศัพท์กระเป๋า
แล้วคุณล่ะคะคุณขนอะไรไปบ้างคะเนี่ยอันนี้เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปให้คุณยา
อ๋อ
ย
พี่ให้คุณยายเหรอคะแต่ว่าพ่อแล้วถ้าของมันเยอะขนาดนี้แล้วมันจะบังการขับรถพ่อไหมคะ
ขา ไม่มีปัญหาเลยแม่จิบจิบเดี๋ยวจัดให้เชิญไปนั่งรอบนรถแอร์เย็นๆเลยไปเลยค่ะมาเดี๋ยวดีช่วยเอง
จริงเหรอ จริงเหรอ ได้เหรอ อ้าวในเมื่อพ่อบอกได้งั้นพวกเราก็ไปสิคะลุย
ไป
แหมพ่อนี่นะใจดีกับลูกตลอดเลยอ่ะโอ๊ยไปแล้วของเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพ่อแล้วพ่อจะมองเห็นข้างหลังไหมคะเนี่ย
เห็นสบายมากค่ะแม่ไม่ต้อง worry เลยสบายมากเพราะว่า
อ๋อ
New NISSAN TERRA เนี่ยเขามีกระจกมองหลังอัจฉริยะเพียงแค่ปรับตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม
โอ้
มองเห็นข้างหลังเหมือนกระจกมองหลังที่เรามองเลยนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน 360 องศา Safety Shield ของ New NISSAN TERRA แล้วยังมีอีกเพียบ เชื่อพ่อว่ารถคันนี้เหมาะกับบ้านเราแน่นอน 100%
เรื่องรถเนี่ยก็ต้องไว้ใจพ่อคนเดียวเลยนะเนี่ย
โอ้โหแน่นอนเพราะว่าพ่อเลือกมาแล้วไปไม่เสียเวลาละไปบ้านคุณยายกันเลยดีกว่าดีไหมคะเด็ก
เย้เย้จะได้ไปบ้านคุณยายแล้วเย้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 
ๆไปเลยนะ
ไปค่ะไป
ไป เฮ้